นี่คือซีนเจียงที่งดงาม ที่จอดรถข้างหนองน้ำเซลิมู เขาอยู่ที่นี่มาสองวันแล้ว อุณหภูมิที่หนองน้ำเซลิมูนี่กับที่อื่นไม่เหมือนกัน เย็นมาก มีแค่สิบกว่าองศา เขาไม่ได้เอาเสื้อยาวมา โชคดีที่ข้างๆมีขายผ้าคลุมไหล่ ผ้าคลุมไหล่ที่เขาซื้อมีลวดลายเผ่าพันธุ์น่าสนใจ ข้างๆมีรถพักอยู่เช่นกัน โชคดีที่ที่จอดรถนี้ฟรี แต่เขาใช้ที่จอดสองที่ ดูเหมือนจะไม่ค่อยเหมาะสม เร็วๆนี้เขาจะทิ้งขยะในรถก่อน ที่นี่นี่ หาห้องน้ำยากมาก รถพักนี้ดีจริงๆ มี ดับเบิลยู ซี ติดตัว และเขาเห็นว่าคนที่นี่ไม่ค่อยยินดีให้ยืมห้องน้ำ แม้แต่ร้านอาหารที่ไม่ได้ทานอาหาร ก็ไม่ยอมให้ยืม ดับเบิลยู ซี อ๋อ ถ้าเล็กๆยังไหว แต่ถ้าอยากไปใหญ่จะเป็นยังไง คนข้างๆรถเสียแล้ว ถามเขาว่ามีสลักหรือไม่ อ๋อย เขาเพิ่งซื้อมาเข็มขัดนี้ ซื้อมาเข็มขัดนี้ โอเค ขอบคุณ มีหลายแบบนะ รู้แล้ว ฉันรู้ ขอบคุณนะ โอเคโอเค รถพักนี้เป็นของคุณหรือเช่า หรือเช่ามา เช่านี่แหละ เป็นพันกว่า นี่คือเกือบ สองพัน สองพัน คุณรู้จักรถนี้ได้อย่างไร เมื่อครั้งที่แล้วเขาเข้ามาหา เขาเข้ามาหาเขา บนทางด่วน ความเร็วไม่ขึ้น เหมือนนี้ ถูกตัดท้ายแล้วแล้วแล้ว ไม่มีอุบัติเหตุก็จะมีอุบัติเหตุแล้ว โชคดีที่เขายังมีห้องน้ำธรรมชาติ อืม และประตูไม่ได้ เพื่อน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 ได้รับงานแล้ว ได้รับงานแล้ว เขาวางแผนจะไปโบโลหรือไปอีนิง แต่ที่นี่ไม่มีสินค้า เพราะนี่เป็นเขตท่องเที่ยว ไม่พูดแล้ว ไม่พูดแล้ว เจ้าของสินค้าบอกให้เขาไปรวบรวมในทันที อาจจะได้คืนหรือเย็นวันนี้ อีนิงเซียนตั้งอยู่ในอิลีคาซัคสถานอิสระ เขาก็เหมือนกับที่เขาคาดการไว้แล้วก็ได้รับงานเดี๋ยวนี้ ค่าขนส่งของงานนี้เหมือนจะดีนะ แต่เขาต้องขับรถไปเปล่าประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรไปยังเขตกวางเฉิงเพื่อรับสินค้า ถ้านับออกมาแล้วก็เหมือนเหมือนกันนะ ครั้งนี้เขาจะขับรถตามแหลมเซลีมูเสียว จะได้ชมวิวที่นี่อีกครั้ง มาพาไปดูวิวระหว่างทางกัน ถ้าคุณจะไปเล่นที่แหลมเซลีมูเสียว ควรจะเริ่มจากประตูตะวันออกไปยังประตูตะวันตก ผ่านหัวดอยสนและสะพานผลไม้โก นี่เป็นสะพานที่หรูที่สุดในจีน มีข่าวว่าการวิ่งไปแต่ละเมตรมีมูลค่า สามร้อยสี่สิบหมื่น ถือว่าหรูมากแล้ว พริบตาเดียว กล้องนี้เขาได้มาถึงเขตโฮซึ่งตั้งอยู่ที่เซี่ยงเจียงอีลีของซีหนาน หลังจากขับรถไปเปล่าระยะทาง แปดสิบเจ็ด กิโลเมตร เขาก็มาถึงจุดรับสินค้า เขาเปิดประตูหลังที่ด้านนอกก่อน จากนั้นเขาเข้าไปเข้าประตูเพื่อบรรทุกสินค้าคนหนุ่มที่ภูมิใจ แบกกระเป๋าหลังและวิ่งไปเก็บขนมปังเสร็จสิ้น ยิ้ม วันนี้เขาขนขนมปังท้องถิ่นของซีหนาน ก็ไม่รู้ว่าอร่อยไหม แต่จะต้องวางทีละชิ้นเหรอ มีช่องหน้าต่างเล็กๆที่กลางเต็นท์เปิดอยู่ จะเปิดที่นี่ได้ไหม เปิดเล็กน้อยก็พอแล้ว เปิดแล้วเปิดแล้ว ได้ได้ ชิ้นต่อชิ้น มันไม่ต้องการขนมปังดำ เจ๊เจ๊ ห้องน้ำทั้งหมดอยู่ข้างนอกและไม่สามารถเปิดได้ เช่นเดียวกัน ประตูที่เป็นดอกไม้ก็เสียหาย มีเพียงประตูเดียวที่เป็นประตูเลื่อน โอ้วัว โชคดีที่นี่เป็นห้องน้ำสำหรับผู้หญิง จะไม่มีผู้ชายเข้ามา ว้าว นี่คือต้นมะพร้าว เอ๋ มะพร้าวนี้เล็กไป หลังจากบรรทุกสินค้าเสร็จ เพื่อนๆหลายคนยังช่วยปิดประตูให้ เพราะต้องปิดไว้บางส่วน ตอนนี้ไม่ควรให้ฝนตก ต้องปิดเบื้องหลังเต็นท์ให้ดี อืม หยุดแม้ว่าจะมีเพียงหกสิบกิโลเมตร โดยปกติแล้วจะไม่มีฝนตก แต่สำหรับผู้หญิงคนนี้จากกวางตุ้ง ก็ไม่สามารถคาดเดาได้ เธอรู้มาว่าเพลงแอปเปิลหอมที่เพลงนั้นเอ่ยถึงถนนหกดาวคือที่เมืองยินิ่งในเขตหลุยสตา เธอเคยมาก่อนบ้างไหม ไม่กลับไปที่อาลี คงไม่มีทางที่จะถึงท่า ฉันคิดว่าเธอเชื่อมากเกินไป อย่าทำแต่งหน้าสูงเกินไป อืม แล้วเธอก็ไม่กลับบ้านเลย มันเป็นแบบแยกแพ็ค อืม มันจะแยกแพ็คแล้วทำให้อร่อย เหมือนกับขนมปังนั้น ผลิตเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม อืม โอเค อืม พักแรมที่รถนี้ก่อน อืม ในนี้มีนมเหรอ ไม่ใช่นะ นี่มันกลิ่นดินอะไรนะ เธอตัดดินที่มีกลิ่นเหม็นแบบนี้มีซองแพ็ค อืม เรามาดูพวกเขาให้ถุงนะใช่ถุงนะ อืม น่ารังเกียจมาก โดยปกติแล้วไม่เคยเห็นมีคนให้ถุงแบบนี้น่ารักมาก ให้ถุงด้วยนะอย่าวางบนรถ อ๋อย ไม่ต้องเอามากมาย ไม่เป็นไร มากเกินไป กินไม่หมดกินแล้วเจ็บ ขอบคุณ ขอบคุณ โอเค ขอบคุณนายท่าน พรุ่งนี้วันตรุษจีนนะ ได้ อืม ไปเล่นเล่น ถ้าขับรถเองได้ไหม อ๋อ ขับรถของฉันไปก็ได้นะ ถ้าจะขอรถแท็กซี่ มองดูแล้วแพงนะ คุณคุณคุณไม่ต้อง ฉันไม่ต้อง ฉันให้คุณใช้รถนี้นะ อืม ได้ ขอบคุณมาก สวยมาก ต้องเดินทางไปแบบนี้เหรอ สวยมากมองดูพวกคุณ นี่คือเล็กนะ นี่คือเล็ก อืม ใช่อืมคล้ายมากเล็กแอปเปิล ฉันคิดว่าเป็นลูกท้อ ฉันจะเก็บแอปเปิลมากิน จะชิมแอปเปิลเล็กนี้ดูอร่อยไหมไม่ใช่ อืม อ๋อย เหมือนแม่ เปรี้ยว ฟันของฉันหายไปแล้ว เปรี้ยวมาก ทิ้งทิ้ง นี่คือใหม่ออกมา อืม ขนมไหว้พระจันทร์ที่นี่อ่อนนุ่ม ทุกคนรู้จักไหม แต่มีขนมไหว้พระจันทร์อะไรที่ไม่ได้กินข้าว ต้องการไข่แดงที่ซ่อมแซมแล้ว สามารถใส่ในรถได้แล้ว คุณอยู่นะ พวกเขากำลังกินอยู่นะ ขอบคุณขอบคุณรับขนมไหว้จากเจ้าของร้านนะ เพิ่งขึ้นมาเตรียมไปหมู่บ้านกวางโจว เหนื่อยและอ่อนล้า ชาวซีเจียงอดานร้อนแรงจริงๆ คนที่นี่ดีมาก ดูเมโร นี่คือเจ้าของโรงงานที่เคยโหลดสินค้าเมื่อวานบอกให้ยืมรถไปเล่นรอบๆ ขอบคุณเจ้าของร้าน โอเค ขอบคุณเจ้าของร้านนะ ไม่เป็นไร ขอบคุณที่รบกวน เล่นสนุกนะ โอเค ขอบคุณนะ เพราะที่ซีเจียงนี้จอดรถภายนอกไม่ค่อยสะดวก เจ้าของร้านบอกให้จอดรถที่โรงงานของเขา และให้ขับรถของเขาไปเล่น เขาแนะนำสถานที่ที่ดี เริ่มต้นด้วยการเติมน้ำมันให้เขาหน่อย ขอโทษนะ เร็วๆนี้จะซื้อตั๋ว ทุกคนเดาดู สถานที่ที่เจ้าของร้านแนะนำคือที่ไหน ถูกต้อง นี่คือทุ่งหญ้าที่สวยมากตั้งอยู่ที่อิลีอินิงคาวซีเจียงชื่อท่อปราซูลมแรง ไม่ได้สังเกต ไม่แปลกที่เห็นเส้นทางในนาวิกายนว่ากวน เวียนเกิ้ง เพราะต้องขึ้นเขา จับไว้ ฮีฮีฮี รู้สึกเหนื่อยแล้ว โอเค เร่งมาก วิ่งซะ อืม ไม่แปลกที่เจ้าของร้านบอกว่าสวยมาก บางทีก็เห็นด้วย พี่น้อง เห็นมาตรงนี้เข้ามาเก็บหญ้าได้นะ ฉันเห็นจะขับรถเต็มหญ้าออกไปไหม แต่คิดดูงั้นก็เลิก เห็นรถที่เข้ามาเก็บหญ้าเต็มไปหมดแล้ว มีหญ้าทั่วไปม้าวัว แกะ มีแต่เพียงอูฐแกะนี้ตากแดด ทำไมหลังอูฐเอียงไปแต่เสียงกระดิ่งไม่หายไป ใจฉันเศร้า แล้วก็สั่งมือ เห็นเธอหายไปที่ต้นซอย ทำไมเสียงดังๆ เสียงกระดิ่งไม่หายไป ใจฉันเศร้า